สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้นะคะต้าอยู่ที่จังหวัดชัยนาทนะคะ ทุกคนพอดีว่าต้านะคะ research ว่าแถวนี้มีอะไรบ้างเนาะก็เจอทั้งร้านอาหารของกินตลาดใดๆนะคะ รวมไปถึงต้าเจอร้านร้านหนึ่งค่ะทุกคนเป็นร้านสำหรับสาวๆเลยค่ะ ไว้เสริมสวยต่างๆ นานานะคะ ทุกคนคือคนที่เนี่ยแบบพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ายืนหนึ่งร้านนี้นะคะ เดี๋ยวต้าก็เลยว่าเออจะแวะเข้าไปหาเขาหน่อยเพราะเท่าที่ต้าทราบมานะคะ ร้านนี้เนี่ยเขาดังเรื่องการกำจัดขนค่ะทุกคนเป็นทั้งขนรักแร้นะคะ แล้วก็บราซิเลียนด้วยเช่นกันนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าแบบ ยังไงก็ต้องลองแล้วแหละมาถึงชัยนาทแล้วนะคะไหนๆก็ทำงานเสร็จแล้วนะคะ ก็พร้อมที่จะไปเสริมสวยต่อนะคะ ทุกคนเดี๋ยวต้ามาบอกนะคะ ว่าเป็นไงบ้างค่ะ ไปเลย
ถึงแล้วค่ะทุกคนค่ะนี่เลยค่ะชาน่าคลินิกนะคะ การเดินทางสะดวกและง่ายมากๆเลยค่ะ location ขึ้นตามนี้เลย สามารถ search ทาง Google Map หรือว่า Waze ได้เลยค่ะ เดินทางจากศาลากลางจังหวัดชัยนาทไม่นานเลยค่ะ เพียง สามถึงห้า นาทีเท่านั้น แถมมีที่จอดรถหน้าร้านสะดวกมากๆเลยค่ะทุกคน ต้องบอกเลยค่ะ ตั้งแต่ก้าวแรกที่ต้าเข้ามาในร้านนะคะ คือร้านสะอาดตาและสวยมากๆ ตอนนี้คือตื่นเต้นอยากทำแล้วค่ะ ไปดูต้าทำเลย
นี่ทุกคนดูดิ ห้องก็คือเป็นส่วนตัวมากเลยนะคะทุกคนที่สำคัญคือสะอาดมากเวอร์ ทุกคนค่ะ ตอนนี้ต้าก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะคะ จะมาทำขนรักแร้ค่ะทุกคน เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีตอนทำเลยค่ะ
จะเริ่มแล้วค่ะทุกคนตื่นเต้นมากเป็นการรีวิวพลีชีพเวอร์นะคะ ทุกคนโชว์รักแร้ให้ทุกคนดูเลยค่ะ ตอนนี้นะคะก็จะโกนขนรักแร้ทำความสะอาดนะคะ และก็จะทาเจลเย็นนะคะ เพื่อที่จะลงเครื่องเลเซอร์แล้วค่ะ
เจ็บไหมคะ ไม่เจ็บเลยค่ะ
เสร็จไปแล้วค่ะหนึ่งข้างนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าความรู้สึกของตาตอนนี้คือฟินมากเพราะไม่รู้สึกเจ็บใดๆเลยนะคะ ทุกคน แถมหลังทำนะคะทุกคนทางคลินิกยังมีบริการฟรี ใช้ครีมสูตรพิเศษ สกัดจากสมุนไพรนำเข้าจากต่างประเทศ ช่วยฟื้นฟูปลอบประโลมผิวหลังทำเลเซอร์กำจัดขน บอกเลยบริการฟรีที่ชาน่าคลินิกเท่านั้น
ค่ะตอนนี้ต้าก็ได้ทำเลเซอร์ขนรักแร้เรียบร้อยแล้วนะคะ บอกเลยว่าถูกใจมากๆเลยนะคะทุกคน และที่สำคัญใช้เวลาไม่นานเลยนะคะ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเท่านั้นนะคะ บอกเลยค่ะว่าร้านนี้เขายืนหนึ่งอย่างสมชื่อจริงๆนะคะทุกคนคือต้าให้เลย เพราะว่าการเลเซอร์ของเขาไม่เจ็บเลยค่ะทุกคนทำให้ต้าอยากกลับมาทำอีกเลยค่ะ เดี๋ยวจะแอบไปสอบถามโปรโมชั่น แล้วก็มีบริการอะไรดีๆอีกนะคะทุกคน ไว้ครั้งหน้าถ้าต้าได้มาอีก จะมารีวิวให้ดูอีกนะคะ แล้วถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถตามต้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวต้าจะทิ้งที่อยู่ไว้ให้นะคะ วันนี้ต้าไปก่อนนะคะทุกคน บอกเลยว่าพร้อมไปโชว์วงแขนแล้วค่ะ